โรงเรียนวนาสวรรค์ ยินดีต้อนรับคณะนิเทศติดตามการดำเนินงาน การพัฒนาคุณภาพการศึกษา การอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น ตามโครงการขี่ตั๊กแตนจับช้าง ปีการศึกษา 2566 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนวนาสวรรค์ เป็นสถานศึกษาที่อยู่ชายขอบติดเขตแดนประเทศกัมพูชา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 270 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประกอบด้วยท่านผู้อำนวยการ นายทัศพลสิงหชาติ ข้าราชการครูจำนวน 11 คน พี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนร่วมจำนวน 1 คน และครูอัตราจ้างจำนวน 1 คน โรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามตัวชี้วัด กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยและคณิตศาสตร์ ตามโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ขี่ตั๊กแตนจับช้าง ดังนี้ ผู้อำนวยการและคณะครู ร่วมรับฟังคำชี้แจง นโยบายโครงการขี่ตั๊กแตนจับช้าง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ผู้อำนวยการชี้แจงรายละเอียดของโครงการให้ทางคณะครูทราบ และร่วมกันประชุมวางแผน เพื่อจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น และจัดทำปฏิทินการดำเนินงานในระดับโรงเรียน จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน กำหนดให้คณะครูทุกกลุ่มสาระมีส่วนร่วมในการสอนซ่อมเสริม ให้นักเรียนที่อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ คิดเลขไม่เป็น ในกิจกรรมชุมนุม สัปดาห์ละ 1 ชั่วโมง โดยแบ่งกลุ่มนักเรียนตามระดับ เก่ง กลาง อ่อน และในชั่วโมงเสริมทักษะของแต่ละระดับชั้น รวมเป็น 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
เวลา อาสี ตีงู ขาเก เวลา
ครูผู้สอนได้ดำเนินการประเมินคุณภาพผู้เรียนก่อนเรียน แล้วนำคะแนนก่อนเรียนมาวิเคราะห์ เพื่อปรับใช้ในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ จัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับตัวชี้วัด ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง Active Learning นำสื่อ นวัตกรรม แหล่งเรียนรู้ต่างๆ มาปรับใช้ในการสอนและการแก้ปัญหาผู้เรียน
ได้แล้วได้คำว่าอะไรคะ
ผ้าห่มจมน้ำ
ถูกต้องวางลงได้เลยค่ะเย้ไหนเช็คค่ะ
พี่ชายลายไทย
ถูกต้องพี่ชายลายไทยเนาะคำคล้องจองพานถูกต้องได้กี่ดวงแล้วช่วยกันนะ
เวลาเดินไปป่าในนั้นมันจะมีอะไร
หนึ่งถูกต้องอุ๊ยเก่งมากนะคะปรบมือให้ตัวเองหน่อย เลขหนึ่ง
ไปต่อ
เสือซ่อนเล็บ
เสือซ่อนเล็บ
ม้ามืด
ม้ามืด
คางคกขึ้นบ่อ
คางคกขึ้นบ่อ
เท่าหัวงู
เท่าหัวงู
ใจปลาซิวครับ
ใจปลาซิว ได้ฝนหลวง พระมหากษัตริย์พระองค์นี้ ถูกต้องค่ะ ในหลวงรัชกาลที่ 9
มองไม่เห็นงานมาแล้ว สามตัวแยกกัน
เออหาที่บ้านตัวเองไปด้วยไหนบ้านกุ๊กไก่ตรงไหน
บ้านกุ๊กไก่จะมีสระน้ำข้างหน้า ไหน
พระโกรธร่ม
โรงเรียนมีการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ สอดคล้องมาตรฐานการศึกษาและตัวชี้วัดมาอย่างสม่ำเสมอเป็นปกติ มีการกำกับติดตามผลการสอนตามตัวชี้วัด โดยให้คณะครูส่งความคืบหน้าการจัดการเรียนการสอนทุกเดือน เช่น ความคืบหน้าการลงคะแนนตามตัวชี้วัด ความคืบหน้าการสอนซ่อมเสริมให้แก่ผู้เรียนที่ไม่ผ่านตัวชี้วัดนั้นๆ ทางโรงเรียนได้แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายใน ออกนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน การจัดการเรียนการสอนของผู้สอน การสอนซ่อมเสริม การตรวจเยี่ยมนิเทศห้องเรียน เพื่อติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินการตามโครงการ สรุปผลและรายงานให้ผู้อำนวยการทราบทุกเดือน คณะกรรมการดำเนินงานกำหนดให้มีการประชุมวิชาการ เพื่อติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินการตามโครงการ สรุปผลและรายงานให้ทางต้นสังกัดทราบ ตามปฏิทินการดำเนินโครงการขี่ตั๊กแตนจับช้าง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3